โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยข้อ 10 12จนถึง16นะคะ อีก5ข้อให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปพักผ่อนรอเรียนวิชาถัดไปได้เลยเนาะอ่ะ ในข้อที่12ใครพร้อมอยากสนทนากับคุณครู เปิดไมค์จ้ะ เงียบไปทีนี้ ฮัลโหล นักเรียนจ๋า มีใครอยากสนทนากับคุณครูบ้างไหม ให้คะแนนนะ จริงๆ มีคะแนนให้นะ มีไหมอ่ะ ทุก
20ค่ะ
เดี๋ยว แหม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีเจ้าปริยฉัตรไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกคนหนึ่งยังไม่รู้ว่าคือใครอ่ะ เงียบไปแล้วอ่ะ ปริยฉัตรเลขที่เท่าไหร่นะ
20ค่ะ
20 เดี๋ยวนะ 20 ปริยฉัตร มา ข้อ12นี้หนูทำยังไงคะ
หนูแยกเป็นสองวงเล็บค่ะ
หนูแยกเป็น2วงเล็บก็คือได้เป็นอะไรจ๊ะ
2x บวก1คูณกับ 2x ลบ3
2x บวก1คูณกับ 2x ลบ3ใช่ไหม เท่ากับ0ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้ว x ของเรามีกี่คำตอบคะข้อนี้
สองคำตอบค่ะ
มีอะไรบ้างจ๊ะ
-1/2กับ3/2ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีใครทำเป็นใช้สูตรบ้างไหม มีไหมคะนักเรียนที่อยู่ในมีต นักเรียนที่อยู่ในมีต มีใครทำเป็นการใช้สูตรคือ x เท่ากับลบ b บ้างไหมคะ ไม่มีเลยเหรอ โอเค ในเมื่อนักเรียนไม่มีใครทำเป็นใช้สูตร ใช้สูตรได้นะทุกคน ใช้สูตรในรูปของ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a ก็ได้นะ คืออันนี้จะใช้ในกรณีที่เราขี้เกียจทำเป็น2วงเล็บ หรือไม่ก็หน้า x กำลังสองเลขมันค่อนข้างเยอะนะคะ หนูก็ใช้สูตรนี้ได้ โดยที่ถ้าเราสังเกตดูจากข้อนี้นะคะ เลข4ตัวนี้คือค่าของ a นะ แล้วก็ลบ4ตัวนี้ค่ะ คือค่าของ b นะลูก แล้วก็ลบ3นี่คือค่าของ c แทนค่าลงไปในสูตรนี้ก็ได้นะคะ x ก็มีค่าเท่ากันออกมานะคะ ข้อนี้คือ x จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2แล้วก็3ส่วน2เช่นเดียวกันนะ ถ้าใครใช้สูตรนะคำตอบมีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อไป 13 มีใครอยากได้คะแนนบ้างไหมคะ ข้อที่13พร้อมจ้า เงียบ เงียบจริงอะไรจริง Hello แสดงว่าพอคุณครูบอกไม่ต้องส่งเป็นการบ้านนะ ก็คือมันไม่มีใครทำแน่เลยอ่ะ13มีใครได้ลองทำแล้วบ้างไหมคะ นับ
หนูค่ะ
อันนะอัญชลีที่อะไรจ๊ะลูก
29ค่ะ
29นะคะ อัญชลี ลาบแก้วเนาะ
ค่ะ
โอเค นี่จะบอกว่าออนไลน์ดีอย่างหนึ่งคือคุณครูสะกดภาษาอังกฤษชื่อพวกเธอได้เก่งขึ้นจะบอกให้นะคะ นี่คือคุณครูได้นะ มั่วๆเอาก็ถูกด้วยเนาะอัญชลีจ๋า ข้อ13หนูทำแบบไหนจ๋า
ใช้สูตรค่ะ
ใช้สูตรเราแยกเป็น2วงเล็บได้ไหมข้อนี้ ไม่น่าได้เนาะ เพราะว่าทำค่อนข้างยากมากเลยอันนี้เนาะอัญชลีบอกว่าอัญชลีใช้สูตรว่าอะไร
ให้เขียนสูตรก่อนไหมคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวคุณครูเขียนรอเลยค่ะ หนูใช้สูตรอะไรคะลูก
x เท่ากับลบ b บวกลบ
จ้ะ
รูท
จ้ะไปดูจ้ะ
b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ค่ะ
จ้ะ จ้ะ โอเคทีนี้ถ้าแทนค่าตามสูตรลงไป b เราคืออะไรอะ
b คือบวก6ค่ะ
บวก6แสดงว่าก็กลายมาเป็นลบ6เนาะ เพราะว่าข้างหน้า b คือเป็นเครื่องหมายลบลบ6บวกลบ square root b กำลัง2คือกลายมาเป็น6ยกกำลัง
2
2ลบ 4a คืออะไรคะ
a คือ3ค่ะ
a คือ3แล้ว c อ่ะ
คือ2ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a ก็คือ2คูณกับอะไรจ๊ะ
3ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทีนี้ในรากที่2ใน square root อ่ะ มันมีค่ากับอะไรลูกข้อนี้
รูท12ค่ะ
root 12เพราะว่ามันคือ36เนาะ ลบออกจาก
24 ค่ะ
24ก็จะเหลือเป็นรากที่2ของ12เนาะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย6แล้ว root 12อ่ะ สามารถถอด root ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เป็นอะไรจ๊ะ
ได้ 2รูท3ค่ะ
ได้2 root 3นะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันก็คือเกิดจากรากที่2ของ4คูณ3ซึ่ง4สามารถถอด root มาเป็นเลข2ได้ แต่3ไม่สามารถถอด root ได้ คือแสดงว่าข้อนี้ root 12เรานะคะ ก็ถอดได้มาเป็น2 root 3นั่นเอง แสดงว่าได้มาเป็นลบ6บวกลบกับ2 root 3ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย6แล้วทำไงต่อ
ตอบเป็น2คำตอบค่ะ
ตอบเป็นสองคำตอบทำไงคะ
ตัวแรกได้ลบ6บวก2รูท3ส่วน6
ค่ะ อีกอันหนึ่งคือ
ตัวที่ 2ได้ลบ6
จ้ะ
ลบ
อ่ะฮะ
2รูท3 ส่วน6ค่ะ
จ้ะ ส่วน6หนูไม่ได้ตัดทอนใช่ไหมลูก
เปล่าค่ะ
ไม่ได้ตัดทอนนะ เอาล่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะอัญชลี งั้นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตที่จะเฉลยต่อจากเพื่อนนิดนึงนะคะลูก เพราะว่าถ้าอย่างอันเนี้ยถ้าเราสังเกตในสองคำตอบเนี้ยค่ะ มันสามารถที่จะตัดทอนกันได้นะคะ แต่คุณครูจะบอกว่าเวลาเราตัดทอนนะ หนูพยายามแยก เอาเศษเอาจากส่วนออกด้วยกันอย่างนี้คือตอนนี้มันเป็นส่วนร่วมกันอยู่ ดังนั้นคือหนูแยกออกจากกันหมายความว่าอย่างก้อนแรกนี่คือลบ6บวกด้วย2รูท3ทั้งหมดส่วน6อ่ะ มันสามารถเปลี่ยนมาเป็นลบ6ส่วน6บวกด้วย2รูท3ส่วน6แบบนี้ได้1คำตอบนะคะ กับอีกอันหนึ่งหนูก็แยกมาเป็นลบ6ส่วน6แล้วก็ลบด้วย2รูท3ส่วนแค่6แบบนี้ก็ได้นะคะ แยกเอาส่วนออกจากกันแบบนี้เลย เพื่ออะไร เพื่อบางทีมันจะสามารถตัดทอนกันได้ บางคนบอกว่าหนูตัดทอนตั้งแต่บรรทัดนี้เลยได้ไหม ตัดทอนได้ แต่ถ้าหนูตัดทอนแบบนี้หมายความว่า หนูจะต้องหาเลขหนึ่งตัวที่สามารถหารเศษทั้งหมดเนี้ย หารเศษทั้งหมดเนี้ยได้ แล้วก็หารส่วนได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหนูแยกแบบคุณครูแบบนี้ที่คุณครูกำลังทำตอนนี้นะคะ ที่คุณครูกำลังดอกจัน2ดอกตรงนี้อยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะง่ายต่อการตัดทอน และคุณครูเชื่อว่าหนูจะไม่เกิดความผิดพลาดเลย แสดงว่าถ้าเราแยกเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ ลบ6หาร6มันได้ลบ1นะ แล้วบวกกับ2กับ6อ่ะมันสามารถหารกันได้ แสดงว่า2หาร2ได้1 2หาร6ได้3ครั้ง มันก็ตอบมาเป็นรากที่2ของ3นะคะ ส่วนด้วย3แบบนี้ แสดงว่าก้อนแรกมีโอกาสตอบเป็นลบ1บวกด้วยรูท3ส่วน3อีก1คำตอบเห็นไหมลบ6ส่วน6ก็ตอบเป็นลบ1ตามด้วยลบเห็นไหมลูกเอา2หาร6ได้นะคะ ก็จะตอบเป็นเศษคือเหลือเป็นรูท3ส่วนด้วย3มันเองนะคะ ขณะนี้บ้านคุณครูฝนตกแล้วนะคะ แต่ว่ายังสอนได้อยู่อ่ะต่อไปข้อ14นะไปอย่างเร็วเลยนะคะแหมเขาบอกว่าสอนได้อยู่นะตกหนักเลยค่ะทุกคนอ่ะ14 14มีนักเรียนคนไหนได้ลองทำแล้วบ้างมีไหมคะ จะลองมาร่วมกันตอบไหมลูก
25ค่ะ
25นะคะ25คือ สุภนะสุภนุชนะคะโอเคสุภนุชนะคะเอาล่ะสุภนุชจ๋าข้อ14ทำอย่างไรจ๊ะ
สุภนุชค่ะ ใช้สูตรค่ะ
โอเคใช้สูตรข้อนี้ก็คือสูตรเดิมเนาะ x เท่ากับ
ใช่ค่ะ
ลบ b บวกลบ square
ลบ b บวกลบ
อ่ะ
นั่นแหละค่ะสูตรนั่นแหละ
โอเคโอเคอ่ะแล้วในรูทคืออะไรจ๊ะ
b กำลังสอง
อ่ะ
ลบ 4ac ส่วนด้วย
จ้า
2a
ทั้งหมดนี้ส่วนที่ 2a แสดงว่าข้อนี้ b เราคืออะไรลูก b
ลบ10ค่ะ
ได้เป็นลบ10นะb ก็คือลบ b ได้เป็นลบ10เนาะเอาแล้วบวกลบ square root ก็เป็น10 กำลัง
10 กำลังสอง
ลบ4 a คือ
5
5แล้ว c แล้วลูก
ลบ2 ค่ะ
ลบ 2จ้าทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a a คือเราเลข5อ้าวแล้วใน root น่ะได้เท่าไหร่จ๊ะ
5 ได้140ค่ะ
ได้140นะส่วนทั้งหมดนี้คือส่วนด้วย10แล้วรูท
ใช่
140สามารถถอดได้อะไรจ๊ะ
ถอดได้เป็น2รูท35ค่ะ
2รูท35ถูกต้องค่ะลูกเพราะว่าที่จริงแล้ว140มันเกิดจาก4คูณ35ซึ่ง4สามารถถอดรูทได้ออกมาเป็น2รูท35นะจ๊ะทำให้ได้มาเป็นลบ10บวกลบ2รูท35แล้วก็ส่วนด้วย10แล้วทำไงต่อจ้ะลูก
ตัดทอนค่ะ
ตัดทอนตัดยังไงอ่ะ
ตัดได้เหลือ5
เหรอทำไมเป็น5อ๋อหนูเอา2หารทั้งหมดใช่ไหมคะ
ลบ ใช่ค่ะ
อ๋อหนูก็คือพิจารณาว่า
เป็นลบ5
ก็คือทำแบบนี้ได้คือมันมีเลขลบ10เนาะมันมีลบ10มันมี2มันมี10หาเลข1ตัวที่สามารถหาร3ตัวนี้ได้ลงตัวคือเลข2อ่ะได้มาเป็นลบ5บวกลบ
รูท 35ส่วน5
รูท 35โอเคทำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ดูว่าเลข3ตัวนี้สามารถอะไรหารได้ถูกต้องค่ะลูกแล้วก็ตอบเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นสองคำตอบค่ะคือ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ลบ5ลบ5บวกรูท35ส่วน5 กับลบ5ลบรูท35ส่วน5ค่ะ
จ้ะ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะลูกสุพนุช ทีนี้บางคนบอกว่าพอถึงขั้นตอนนี้แล้วทำต่ออีกได้ไหมทำต่อได้อีกนะทุกคนก็คือแบ่งส่วนออกจากกันเลยหมายความว่าถ้าเราตอบถึงบรรทัดนี้แล้วนะคะเราอาจจะแยกมาเป็นลบ5ส่วน5บวกอีกรูท35ส่วน5แบบนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการมาเป็นลบ5ส่วน5นะคะลบกับรูท35ส่วน5แบบนี้ก็ได้เพื่อ บางทีเนี่ยในช้อยมันยังไม่มีบรรทัดนี้ นะเราลองทำต่อได้ปรากฏว่าลบ5ส่วน5มันคือลบ1แต่ก้อนหลังคือบวกด้วยรูท35ส่วน5มันตัดทอนไม่ได้ตัดทอนไม่ได้ก็ตอบเหมือนตัวเดิมคือรูท35ส่วน5นั่นเองนะคะ อีกคำตอบก็ได้มาเป็นลบ1ลบด้วยรูท35ส่วน5นั่นเองนะคะลูก ต่อไปข้อ15 15ค่ะ ใครอยากได้คะแนนมาเร็ว มีไหมเอ่ย ฮัลโหลข้อ15 ถ้าไม่มีคือครูเฉลยแล้วนะ ข้อ 15 นะคะ คือคุณครูใช้วิธีการหาคำตอบของ x คือโดยการแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ แทนลงไปในสูตรก็คือแทนในรูปของ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a อ่ะ ทีนี้ x ของb ของครูก็คือลบ 11 ดังนั้นลบเจอลบเป็นบวกก็เลยตอบมาเป็น 11 บวกลบด้วย square root b กำลังสองก็คือได้มาเป็นลบ 11 ยกกำลังสองลบกับ 4a คือ 2 และ c คือลบ 4 ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a ค่ะ ก็คือ2คูณ2ได้เป็น 11 บวกลบกับ square root a ใน root ใน root ใน root ใครพอตอบได้บ้างไหมคะ ฮัลโหล ใน root นะคะ มันก็คือลบ 11 กำลังสองมันก็ได้มาเป็น 121 นะคะ 121 ถูกบวกกับอีก 2 4คูณ2เป็น 8 8คูณอีก 4 นะคะ 8 4 เป็น 32 แสดงว่าในรากที่ 2 นะคะคำตอบออกมาเป็น 153 นะคะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 4 ค่ะ จะเห็นว่ารูท153 ไปดูว่าอะไรสามารถหารได้ นะคะ สามารถที่จะถอดรูทได้บ้างไหมก็คือเวลาเราทำนะ ให้หนูดูตัวนี้มันถอดได้หรือเปล่า หนูเอาตัวนี้ตั้ง 153 ตั้งแล้วหารสั้นเลยลูกนะคะ เวลาเราหารสั้นพยายามใช้เลขจำนวนเฉพาะหารนะ แล้วก็ใช้เลข 3 หารเลยนะคะ 3 5 15 3 1 3 นะคะ เอาอะไรอีก เอา 3 หารอีกลูก เอา 3 หารอีก 3 1 3 เหลือเศษ 2 3 7 เป็น 21 แสดงว่ารูท153 นะคะ สามารถถอดรากได้ก็คือได้มาเป็น3รูท17 ส่วนด้วย 4 จะเห็นว่าข้อนี้ไม่มีเลขอะไรนอกจากเลข 1 ที่หาร 11 เลข 3 แล้วก็เลข 4 ได้ลงตัว ดังนั้นก็ไม่ต้องตัดทอนนะคะคำตอบของข้อ 15 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 11 บวกด้วย3รูท17 ส่วนด้วย 4 กับอันนึงคือ 11 ลบ3รูท17 ส่วน 4 ค่ะ อันนะนี่คือข้อ 15 ทุกคนยังได้ยินเสียงครูอยู่เนาะ ไหนใครได้ยินเสียงครูบ้างตอนนี้ยกมือนิดนึงค่ะลูกเพื่อเป็นการทดสอบ โอเค ข้อสุดท้าย ข้อที่16มีใครได้ลองทำแล้วบ้างเอ่ย
หนูค่ะ
หนูค่ะ คือเสาวรสเสาวรสเลขที่เท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ เลขที่เก่าหรือใหม่คะ
เอามาแม่ลูกเอาใกล้เคียงมาเลยเลขที่เก่าก็ได้
27ค่ะ
27เสาวรสมากมีนะ
ค่ะ
โอเคเสาวรสข้อ16ทำยังไงคะ
หนูใช้สูตรค่ะ
Thank you มาใช้สูตรนะคะ แสดงว่าสูตรข้อนี้คือว่าอย่างไรลูกสูตร
x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ค่ะ
โอเค thank you มากเลยลูก แล้ว b ของเราคืออะไรจ๊ะ
b คือลบ8 ค่ะ
b คือลบ8 แสดงว่า
ลบ b ลบ8
เป็นบวกอะไรมาเป็นบวก8เอาบวกลบ square root มีอะไรบ้างจ๊ะใน root เรา
ลบ8ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ
เยี่ยมมากเลย แล้วก็ลบ 4a เราคืออะไรลูก
10ค่ะ
แล้ว c ล่ะ
1
1 ค่ะ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 2a a เราก็คือเลข 10 นั่นเอง
10
อ้าว หนูจ๋า แล้วในรูทของเราอ่ะมันมีค่ากับอะไรจ๊ะ
64ลบ40ค่ะ
ใช่ 64 ลบ 40 ก็จะเหลือเป็นแค่ 24 เนาะ ดู 24 นะ แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย 20หนูจ๋าแล้วรูท24อ่ะ สามารถถอดรูทได้เท่าไหร่รู้บ้างปะ อันเนี้ย
แยกออกมาได้เป็น2รูท6
2 รูท6เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเนาะ
ค่ะ
ข้อนี้รูท24มันคือ4คูณ6เป็น24แสดงว่า4ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้คือเลข2นั่นเองนะคะแสดงว่าได้มาเป็น8บวกลบ2รูท6ส่วนด้วย20แล้วทำไงต่อจ๊ะ
หนูเอา2ตัดค่ะ
2ตัดคือจะเห็นว่ามันมี8มันมี2มันมี20ใช่ไหมลูกที่2หารลงตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ดังนั้น2หาร8ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้4
ได้4บวกลบ
รูท6ค่ะ
ส่วนอะไรจ๊ะ ส่วนอะไรลูก
ส่วน10ค่ะ
ส่วน10แล้วหนูตอบเลยไหม
หนูแยกออกมาเป็น2คำตอบค่ะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้4บวกรูท6ส่วน10กับ4ลบรูท6ส่วน10ค่ะ
อันนี้คือหนูตอบแค่นี้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะลูกสาวรสค่ะ ทีนี้ถ้าสังเกตอีกทีนิดนึงเนาะถ้าใน choice ไม่มีแบบนี้มาให้ ถ้าใน choice ไม่มีแบบนี้มาให้นะคะคำตอบนี้ของค่า x นี้นะคะ สามารถที่จะอย่างที่คุณครูบอกไปคือหนูสามารถที่จะแยกส่วนออกจากกันหมายความว่า ตอนนี้มันใช้ส่วนร่วมอยู่ทั้งสองคำตอบเลย เวลาตอบก็คืออาจจะแยกออกมาก็คือได้มาเป็น 4 ส่วน 10 บวกกับรูท6ส่วน 10 แบบนี้ 1คำตอบ อีกหนึ่งคำตอบคือกลายเป็น 4 ส่วน 10 ลบด้วยรูท6ส่วน 10 แบบนี้ก็ได้นะคะ และทีนี้ปรากฏว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันสามารถที่จะตัดทอนได้อีกเห็นไหม4ส่วน10ก็คือใช้เลข2หาร ก็ตอบออกมาเป็นคือ2ส่วน5บวกด้วยรูท6ส่วน10 1คำตอบ หรือ ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมใช้2หารนะคะ ก็จะเหลือเป็น2ส่วน5ลบด้วยรูท6ส่วน10 ตอบแบบนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ